เอาละครับวันนี้มาอยู่กับเกม Pixel Survival สาม กันนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็น อี พี สอง กันแล้วนะครับ ซึ่งวัน อี พี นี้เราก็จะไปอ๋อโอเคกูไม่ตอแหลแล้วกันวันนี้กู craft ทั่งมาแล้ว craft ทะเลกระดูกมาแล้วนะครับเราจะไม่ตอแหลแบบเฮ้ยเราจะไปฟาร์มกันได้เลยเราก็จะ craft ใหม่มากู craft มาแล้วเพราะเกมนี้แม่งโหดร้ายนะครับอ่านี่ก็จะเป็นทะเลกระดูก
นี่คือโล่อะ
อ่ะ
เอาคบเพลิง
ไม่รู้มีเนี่ยทั่งอันนี้ก็คือมึงต้องไปฟาร์มของมานะมึงก็ไปดูช่องอื่นเอาแล้วกันช่องนี้ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกนะครับอ่ะ ซึ่งมึงควรจะมีชุดเกราะดีๆแล้วก็ ดาบอะไรดีๆใช้ได้แล้วนะซึ่งวันนี้ก็เฮ้ย ครับเกาะนี่ไง เฮ้ยโอ้ยเกี้ยเกาะดีนะเนี่ย
ทอดทอดทอดนี่ไปไฟฉายปะ
เย็ดเคมึงอ่านชื่อไอเทมนี่ดิมึงเข้ามาในเนี่ย
อะอะไร
มึงเห็นเตาหลอมปะ ไม่ใช่เตาหลอมธรรมดาแต่เป็นปีศาจเตาหลอม
ปีศาจเตาล้อมโลหะเลยว่ะ
<laughs> เออเนี่ยจริงๆแล้วกูว่าเราควรจะสร้างไอเทมที่มัน เออ เออดีกว่า
ว่าเราต้อง มีโอกาสลงเหมืองบ้างไอ้เหี้ย
ใช่ก็กูเดี๋ยวกูคราฟมานี่ก็ได้เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวกูเข้าไฟฉายก่อน
เออแท่งทองแดงกูมีกูไปกูไปฟาร์มของมาแล้วแต่ว่าเกมนี้มันอย่างที่บอกมันให้ของกันไม่ได้นะครับก็ นั่นแหละความเหี้ยของมันเอ้าทำไมกูคราฟไม่ได้แท่งทองแดงแท่งไม้เชือก อ้าวนี่ไม่ใช่แต่แท่งไม้อ๋อไอ้เหี้ย แม่งต้องเป็นแท่งไม้ด้วยไอ้สัตว์ ว่าแต่เราจะเล่นเกมนี้ไปนานเท่าไหร่วะ
กูไม่รู้นะคุณ
นานสักเท่าไหร่สัก สักสักเท่าไหร่ดี ถ้าเกิดเราก่อนจะ <laughs> จนกว่าจะไปต่อไม่ได้เหรอ
ใช่
มันมีแบบระบบทุนนิยมไหมแบบเติมแล้วกูได้ทุกอย่างเลยแบบแค่บาทเดียวอะไรเงี้ย
What is that มันคืออหย่าง มันคืออะไร
อะไร อะไร
โอ้
ของแท้ตัวนี้
<laughs>
<laughs> อะไร
เอาคบเพลิงไง
คบเพลิงแบบอ๋อ
คบเพลิงกะโหลกด้วย
ไม่ใช่คบเพลิงกะโหลกแต่เป็นคบเพลิงปีศาจเลย เผื่อเผื่อท่านผู้ชมสงสัยเอ๊ะทำไมมันเปลี่ยนที่สร้างบ้านอันนี้เซิร์ฟใหม่นะครับ
<laughs>
อันนี้เซิร์ฟใหม่
เรียกว่าเราการย้ายบ้านนี่คือการย้ายบ้านไม่ได้เติมใหม่เหี้ย
ไอเกมมีเคี้ยนี้แม่งโลกหายสัตว์จริงๆแล้วผมชอบบ้านนั้นเก่าตัวเองมากกว่านะ แต่จำเป็นต้องมานี่แหละนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าหลังหลังเก่ามันดู
ใบไม้แม่งไม่ค่อยมีไว้
อ่าอะไรนะ
ต้นสูงเยอะชิบหายเลยกู
มาไม้แม่ง drop ยากอ่ะกูว่า
ใช่กูมีแต่ท่อนซุงเต็มตัวหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวนะกูคิดเองหรือพื้นโคลนมันเปลี่ยนสีวะ
พื้นโคนก็กลมๆว่าไอ้เหี้ย
ไม่ใช่อยู่ตรงอยู่พื้นอ่ะหรือว่าโทรศัพท์กูมันกาก เมื่อวานนี้มันยังสีเข้มอยู่เลยพื้นโคลนเนี่ย
อะไรพื้นโคน
หรือกูหนาวจนเบลอวะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ใช่ไหมดูจอมึงดิเหี้ย
กูกูไม่เห็นนะมันฝั่งกูมันไม่มีไอ้เหี้ย
นี่แหละ
มืดมาก
โอ้ยเหี้ยอยู่ดีก็มืดไอ้สัตว์
มึงมีท็อตวางไว้ไอ้เหี้ย
มืดมากไม่ไม่มีไม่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 ขี้เกียจครับไม่ไม่ครับเลยครับ
ไม่คาบอกกูมีเยอะแล้ว
แล้วก็วางสิแล้วมึงจะถามทำเหี้ยอะไรว่ามีไม่มีไอ้สัตว์
เอ้ากูให้มึงวางไงเหี้ยโง่ปะเนี่ย
เดี๋ยวนะแล้วจะมัน มันวางข้างนอกได้ไงวะ
เพราะมันเหลี่ยมไงเหี้ย
เหลี่ยมซิกเหรอ
เออ
ทำไมเอาไอ้ว่าตีทอสวางมาเหรอกูว่ามันไม่สวยวะ
วางตรงไหนมันสว่างไม่ทั่วถึงอะกูรู้สึกแปลก
เออมันเป็นแบบนี้แหละเกมคุณภาพไอ้เหี้ย
ๆเราเราสามารถคาบขวานได้ดีกว่านี้ป่ะ
อะไรนะนี่มีมีนี่เนี่ย
มีป่ะมีป่ะกูจะคาบขวานดีกว่านี้
มีทองแดงไงแต่มึงต้องลงแต่มึงต้องลงเหมืองไง
ไหนไหนไหนอยู่ไหนไหน ไหนวะขวานทองแดงเหรอ
เออแต่มึงต้องลงเหมือง
ทองแดงต้องสามอันน่ะ
มึงต้องลงเหมือง
เดี๋ยวเดี๋ยว อันอันนึงอันนึงมัน
มันใช้
ทองแดงหนึ่งอันต้องใช้เท่าไหร่
มันต้องใช้แท่งไงแท่งเอามาเผาประมาณสี่ห้าอันมั้ง
แท่งเออนั่นแหละ
เอาเงียบทำไม <laughs> มึงไป
ไม่ไม่กูมาถึงทองแดงอ่ะ
มึง
ทองแดงต้อง ใช้เท่าไหร่ในการเผาแท่งทองแดงหนึ่งอัน
สี่ห้าอันมั้งจำไม่ได้ เยอะนะจริงๆแล้ว
อะไรมีอยู่กี่อัน
สิบอันก็ได้สองก้อนนะไม่พอค้าวันหนึ่งได้หนีไอ้เหี้ย
กูเหลืออีกอันนึงอันนึงกูจ่ายไปใช่ป่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันบุกบ้านแล้วเล่เฮล เฮล
เราต้องรีบวางพื้นเราต้องแบบ ปรับบ้านใหม่ให้หมดเลยกูว่า
มึงคิดว่ามึงเปรี้ยวว่ากู damage ถึงห้าเลยนะตายไปได้งูเนี่ยอะไรเหี้ยอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ยซานต้าอยากให้ของขวัญคุณ
ต้นตีนไอ้เหี้ยเอามาเผาตรงนี้ใช่ป่ะเอาไง
เห็นหน้าอย่างนี้
ยัดลงไปเลย
มึงต้องมีฐานฐานในตัวนะถึงจะเผาได้
อ๋อเผาผ่านอันละห้า ผ่านมีอยู่แล้วเยอะ
กดถ้ามึงมีฐานก็เอาแร่ไปกดใส่ตรงนั้น
ทำไมเราไม่ใช้เป็นเหมือนไม้ข้าววะไม้กับถ่านบวกกันเป็นท่อน ทำไมต้องใช้เป็นลิ้นเออไอ้เหี้ยรอบกัดเหรอ เออรอบกัดรอบกัดไอ้สัตว์อือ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 
ยึดม้าไอ้สัตว์ กระดม
เราตีทะลุได้ป่าวะ
ตีได้แต่ว่าระยะมันต้องถึง
เนี่ยทะลุพวกเคียเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เราจะฟาร์มมันเฮ้ยนี่ไงกูมีเหลี่ยมซิกมานี่ ตามกูมานี่
อ่าตรงนี้แต่มันก็ตีเราได้นะ
ตีก็ช่างแม่มันเอากูจะตายแล้วนี่หว่า
แต่ระยะอาวุธกูไกลโอ้โหโอ้โห
โอ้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 เกินเกินไอ้เต้งมามาแทงดิเหี้ยเออ
อะไรวะไอ้เหี้ย
กูจะตายแล้วเนี่ย
เจ้าของช่องแม่งไอ้สัส
เหี้ยชุดเกราะกูก็โหดนะ
ตรงนี้ตรงฟาร์มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ย
ฟาร์มแล้วได้เหี้ยอะไรกูอยากรู้พวกเหี้ยเอ้ยได้กระโหลกมาแล้วเนี่ย
ได้ไพลินนี่แหละ
ได้กระโหลกอีกแล้ว
เออจุดฟาร์ม
โชคดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เออนี่แหละ
เย็ดโดของกู drop หมวกเต็มไปหมดเลย
ไม่ได้สักอันเลย
ดูหน้าจอกูดิ มึงไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เออทำไมมึงได้วะทำไมกูไม่ได้อ่ะ ไอลินไม่ใช่
รีบกดรีบโกย
copper copper เราต้องรีบ
เอา ไอ้สัตว์ กดลงไปอยู่ห่างหน่อย
นี่ไงระวังระวัง นี่วางแล้วขุดเลย
เอ้ยนี่เว้ยนี่เราประสบความสำเร็จแล้วโอเคจบคลิปได้
<laughs>
<laughs> อืม
ก็เลยก็จะเป็นการลงถ้ำแบบ Minecraft ไง monster มาว่ะ
ไหนสัตว์
นั่นไง
มาเลย แจ็คสเปโร่
เฮ้ยมีหนอน
เฮ้ย ปรับปรับเอาไงเอาไงอะครับเอาไงครับน้องๆ
ลุมลุมลุมตืบลุมตืบ
เอาไงครับ โอ้ยเยอะเยอะ
โอ้โหเยอะเกิน ตีนอนด้วยตีนอนด้วย
เยอะ เยอะเกินไปว่ะ บอสเกิดไหมนี่
ทุกคนนอน ไม่ อยู่ แทงไป
ไอเกมเฮียเนี่ยมันจะปอนเฮียอะไรเยอะแยะวะไอ้สัตว์
ตีไปเต้ตีไป
มาอีกแล้ว โอ้ยเกินไปเปล่า
เยอะเกิน แต่คุณมาฟาร์มเอา copper นะเนี่ย
เอ้ย เอ้ยเกินไปเปล่า
มันตีกูมันตีกูเต้มันเล็งกูตีตีตี
เอ้ย กูจะได้ฟาร์มไหมไอ้เหี้ย
เหี้ยเยอะเกินเหี้ยกูมาฟาร์มเอา copper ไอ้สัส
ไอเกมเหี้ยเนี่ย มันต้องการอะไร ฟาร์มเพื่อน
เอามา
<laughs> ทำไมดูคลิปนี้เราไม่ใช่มาเราดิดูมึงอ่ะมึงดูดูเงียบๆว่ะ
อะไรกูก็ไม่มีอะไรก็มันฟาร์มเฉยๆไอ้เหี้ย
<laughs> แบบ
ไม่ให้กูพูดอะไรอะไร
ดูแบบทัศยายแบบดูมึงเคยเห็นคนอื่นเล่นไหมแบบเขาจะพูดแบบว้าว
ว้าวดูนี่สิขาวบี monster มาด้วยตัวแดงๆถือโล่มาตีกูแรงชิบหายกูตายแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เออ เออครับดูดิ
ไอ้เหี้ย
แบบทำไมเราไม่พูดแบบนั้นวะ ถ้าเราตายในในไอ้เฮียเนี่ยเราจะออกยังไงเนี่ยถ้ากูไม่อยู่กับมึงสักทีเนี่ย
นั่นสิ
เออ
เอาทุกคนดูนี่สิครับตอนนี้เรากำลังทำการขุดทองแดงเพื่อที่เราจะเอาไปทำเป็นแท่งทองแดงนะทุกคน
ว้าวมาอีกแล้วมาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ
ว้าว ว้าวมันมาอีกแล้วเยอะแยะเหลือเกิน
เร็วขุดได้เร็วกว่านั้น
กูดูกูดู
แล้วบอสแล้วบอสหนอนนี่คือ
เหี้ย
ยังไงวะมันจะเกิดยังไงวะมันจะมีคนถามไหมทำไมวันไม่เพิ่มสักที
กูดู
<laughs> พี่ฮะพี่ฮะทำไมทำไมวันไม่เพิ่มสักทีครับตาย
ตายฮะตายแล้วมันก็จะนับใหม่ฮะ
พี่ฮะพี่ฮะเล่นเล่นด้วยกันยังไงอะพี่ครับพี่ครับวางของยังไง <laughs> ทำไม
ทำไว้นะทุกคนฮะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าระดับของคุณจะแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องชีวิตของคุณได้
เนี่ยมีกล่องอยู่ตรงเนี้ยมาเปิดเราเลย
เปิดได้ที่ไหน
มึงก็ตีไงกูให้เอากรรมสิทธิ์มึงไอ้เหี้ยหนอนนี่แม่ง
มือตีเอา อู้เหมือนเดิมเลย อาวุธเดียวกันนี่
อู้ไม่มีเหี้ยอะไรใหม่เลยนะครับ <laughs> โอ้ยดอกหมวกหมวกหมวกกลัว
เหมือนมีเลย
หมวก
เออ
อะไร ตายอ่า ยอมตายแล้วเผื่อกูไปเกิดใกล้ๆมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์ยังฟาร์ม ของ นั้นหมดแล้วเนี่ย
ว้าวดูโฆษณาสิครับเอาชื่อจริงเขามาลงด้วยสุดยอดมากเลยครับโฆษณา ไม่กลัวโดนฟ้องบ้างหรือไง
ต้นตีนไอ้เหี้ย
แม่งเอาชื่อจริงเข้ามาด้วยไอ้สัตว์กูรู้แหละว่ามันเป็นอาจจะเป็นพนักงานในบริษัทนึงแต่มึง เปิดเผยรูปเปิดเผยชื่อจริงอย่างเงี้ย แล้วกูจะไปยังไงมึงก็ต้องมาหากู
กูไปอยู่เนี่ยมึงคิดว่ากูไปได้ไหมล่ะ
เอามึงเนี่ย
กูไง
ดำมืดมากเลยมึงเนี่ย <laughs> โดริมิยะ
กูมีทอชอืม ตามมา
ไป
ข้างล่างมันพุ่งได้ว่ะเร็วๆ
ไหนมันอยู่ตรงไหนทางออก
ตามแสงไฟมานี่
เราลงมาเราจะได้เหี้ยอะไรนะ แล้วเราไปขึ้นเราไปขึ้นอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวมันนึงกูตีอันนี้
<laughs> โลภมาก
ตีมัน ฮ่าไง
เดี๋ยวนะเราอยู่ตรงไหน
ไม่รู้อ่ะฟาร์มก่อน
โอ้
ไฟเบอร์เยอะ
ไฟเบอร์ไฟเบอร์เยอะนะจริงๆแล้ว
ดี ต้นไม้
แต่ แต่แต่
เฮ้ยได้เพลินเลย
แล้วมึง ได้นั่นยัง
ได้ละ
ได้หมวกใส่ดีๆกับเขาอ่ะ
ไม่
เคยได้อะไรบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่
ทำไมมึง
เพราะกูไม่ได้มึงให้กูทำไงอ่ะ
ทำไมมึงเล่นไม่หวานเลยวะ ทำ
เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
มึงเล่นมึงเล่นไม่หวานเลยเอาเล่
คืออะไร
ทางตันล่ะ มันเป็นทางตันล่ะ ไม่สู้ไม่สู้ ขอร้องขอร้องไอ้นี่ทางไป สู้เขา
ไม่หรอกเหี้ยอะไรเลย
ถ้าคุณวิ่งมามันก็จะถึงแล้วนะครับแต่คุณจะไปตีมันทำเหี้ยอะไรล่ะ นะโอเคถึงบ้านละเหี้ยจุดประสงค์เราเนี่ยวันนี้ไล่เหี้ยอะไรดีกว่า
<laughs> มาลงถ้ำให้เขารู้ไงว่าข้างล่างมันมืดขนาดไหนไง
เออ
อืม
ทำไมเราไม่อยู่อยู่ตอนกลางคืนข้างบนวะ เนี่ยกูว่าเรามาตีหินตรงเนี้ยกูว่าโอกาสได้เหล็กได้เหี้ยอะไรเยอะกว่าเยอะไอ้เหี้ย
อ๋อที่ดูกูหนีเนี่ยว่ะจำได้แล้วคุ้นมากเลย นี่กูคนทำทางไว้เอง
อือฮึ
ไม่งั้นตรงนี้ไม่โล่งขนาดนี้นะเหี้ยไม้ไปเยอะมาก
ว้าว fantastic มึงขุดฐานมาหรือเปล่า ไม่มีฐานก็ต้องเผาเอานะจะบอกให้ แล้วสลามมันมาได้ยังไงโอ้กูลืมปิดประตู
ปิดอัดหน้ากูไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย
ไก่มึงโตแล้วน่ะไอ้เหี้ย ไก่มึงโตแล้วมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าการที่เราเลี้ยงอะไรสักสักอย่างมันจะสำเร็จ
ต้นไม้ข้างนอกกูโตมาแล้วเอาเห็นปะ ไอ้ลงถ้ำวันเดียวหายไปหมดเลยเหรอ
อืม ไก่โตด้วยไอ้สัส โอเคเราเอาเหล็กเอาเอา copper มาเอ่อมาเผาเร็ว
เฮ้ย ลืมคาบพื้นอยู่นี่ เฮ้ยที่ได้ได้ก็คือนี่ บ้านของเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงไอ้ตรงนี้หมายความว่าไงเนี่ย
เพราะว่า หืม
เนี่ยตรงนี้หมายความว่าไง
กู วางผิด
หมายความว่าไง
<laughs> ตอนแรกกูจะทำมันนั่นอ่ะขุดตรงนี้ออก
อ่ะ เฮ้ยได้เหล็กมานิดๆหน่อยๆเก็บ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 ไป
คบเพลิงกะโหลกสีเข้มมีไว้ทำเหี้ยอะไรวะ
นั่นสิ นั่นสิมีไว้นะ
กูอยากคาบอันนี้คาบอันนี้ <laughs> อยากคาบอันนี้เนี่ยมึงมาคาบอันนี้ดีกว่าไหม
กูก็ฆ่าไปเลยดี
แท่งเหล็กโอ้ยเหี้ยมันต้องใช้เหล็กนี่
มึงอยากฆ่ามึงก็ฆ่าไปเลย
อืม แต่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 
มึงไม่ฆ่าอ่ะ
อะไร
ฆ่ามึงว่าจะฆ่าไป
ไม่ใช่ ไม่ได้คาบแล้วเนี่ยแม่งใหญ่เกินนี่
นะ อะไรใหญ่นะ
คุยสัตว์ มึงไปเอาอะไรไปเผาดิมันเสร็จเสร็จนี่มันคาบอะไรสักอย่างได้เนี่ยในคลิปเหี้ยเนี่ยคาบอันนี้ก็ได้เนี่ยมึงจะได้มีหมวกดีๆใส่
กะโหลกนั่นไง
กะโหลกอะไร
คบเพลิงกะโหลกกูอะ
ไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่คอนเทนต์เนี่ยมึงคาบไว้เนี่ยมานี่
นั่นแหละคอนเทนต์น่ะ
คาบไว้เนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย
เอาลูกดอกว่ะ
คาบไปเนี่ยไอ
เอาลูกดอกว่ะ
หมวกนิรภัยทองแดงเนี่ย
เอาลูกดอกว่ะ
<laughs> เอามันเอาได้ที่ไหนไอ้เหี้ย
นี่นะ
เร็วๆเนี่ยมึงมาค้าไปเนี่ยใช่ไหม
ไอ้เจี๊ยนี่ก็เดินเร็วจังเลยนี่
มึงมีมึงเอามึงขุดมาได้เท่าไหร่เอาบอกกูมาตรงๆเลยดีกว่า
ป้าถมพูดแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่
กูได้หกสามอันนี้
โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง
คุณมาหกสาม
ไม่ใช่แค่มีปีศาจเตาหลอมยังมีปีศาจทั่งตีเหล็กด้วยเหรอ <laughs>
ได้มาหกสิบสามอัน ได้เท่าไหร่
เป็นร้อยเลยอะ
โอ้ยเพราะมึงไงไอ้เหี้ย
<laughs> ไปเผาไงเผาได้สัก หกแท่งไงหกแท่งก็ได้หมวกแล้วอย่างน้อยแล้วก็
ครับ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 นั้นก็เออ
อะไร
ท่อนซุงหินแล้วก็ถ่าน ท่อนซุง หิน แล้วก็ถ่านออกมาเป็นส่วนผสมที่คัดสรรมาเพื่อสร้าง คบเพลิงโอเคไม่ได้แคมป์ไฟ แคมป์ไฟอันนี้กูจะมาทำเป็นอาหารไง
มึงค้าปะเนี่ยเตาอบ
อาหาร
หนึ่งแคมป์ไฟใช้อะไรไม้สี่ถ่าน
อี อี อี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 
หายแล้วถ่านหมดไอ้สัตว์มึงมีถ่านไหม
อีอี อีอีมี
ค้าปะนี่หน่อย ค้าปะเนี่ย มันใช้ในการอบไม้ได้เป็นถ่านได้
แคมป์ไฟ กูต้องขับแคมป์ไฟก่อนสินะ
อืม
แคมป์ไฟรุ่นไหนเนี่ย
มันบอกว่าอะไรมันบอกว่าต้องการอะไร
แคมป์ไฟ
แคมป์ไฟก็
แคมป์ไฟธรรมดาก็แล้วกันนะไม้สี่แล้วก็ถ่าน
อืม เลย
แสดงว่าใช้ไม่ได้
แต่มันต้องใช้แคมป์ไฟใหญ่
แค่ไฟ ประดับป่วย ตีออกนั่นน่ะอันล่าง
แคมป์ไฟสองทองแดง ตีทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เปลี่ยนจุดไงบอกว่าไม่สวยอ่ะมาไว้ข้างบนแผนกมันเออ
แต่กูสาบไม้แหย่เข้าไปแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่รู้ไงเอาท่อนสูงใช่ปะ
อืม แทะแทะแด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 
เอาละตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะ ปฏิวัติอุตสาหกรรมถ่านเหล็กหินทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่ใช่ ตอนนี้อุปกรณ์ทองแดงของเราน่าจะเพียบพร้อมแล้วที่เหลือก็คือการไปฟาร์มเอา ระดับ
อืม
ขี้กากไอ้สัส กูระดับเท่าไหร่แล้ววะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียร์อยากรู้ ระดับสี่แล้วไอ้เต้มึงเก่งปะล่ะน้องๆอือก็ก็อยู่แล้วครับ ไอ้เหี้ย
ระดับเจ็ดกับระดับ
เขาจะได้ยินเสียงกูปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเดินไปเดินมากูว่าเสียงช็อตระเบิดแน่เชื่อกูปะ
มันห่างกัน มันห่างสามเลยนะระดับมึงกับระดับกูเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยกูกูเพิ่งเล่นไหนไอ้สัสก็ตัวเรือมันหายไอ้สัสกูถามกูทำอะไรไว้ได้ดีแล้ว
เราทำ ไอะไรต่อดี
เอ้าส่งข้อความไปเชื่ออะไรมาอีกนี่ แป๊บนึงนะ พูดอะไรต่อเลย
<laughs> ไม่มีอะไร จริงๆแล้วเราเราควรจะถางต้นไม้ตรงนี้แถวบ้านออกให้หมดใช่ไหม
โอ้คนเหี้ยอะไรเล่นมาสี่สิบนาที
ใช่ไหม
เอาละมึงคิดยังไงกับคลิปนี้วะ
มันได้เหี้ยอะไรวะคลิปเนี้ยขอทำตอบหน่อย ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ได้เลย
เอ๊ะมันมันพูดแบบเดิมแล้วก็จบแบบเดิมนะไปลาก่อนนี่
We dance, we dance, we.